เราได้ย <OR egg wiggle noise> ินข่าวว่ามีเล็กเด็ดได้อยู่แถวนี่นะอยู่บันใดมันอยู่โพนนะพัลลุสีนะมันอยู่แนวใดล่ะบ้านนี้มันอยู่โบกแล้วก็บโบกดอกนะมันอยู่มมนี่แถวกกไม้ไงนี่นะแต่ตัวกระบวกลยะแมว่าอยู่ซีไดเขาอยากไปเลยนี่นะมันอยู่แถวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมันไปเลยนะเราก็ไมีค่กั้นบทเอาเล็กเด็ดหันไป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 พร้อมกันเลย พลปวกเอ้ยบอกเลขลูกหลานในเด้อบอกให้ถึงในเด้อเลขเด็ดเด้อเถิดนีชีมาปุกตุบมให้ดอกตุ้มเจ้ามาคอยยังอ๋อเลขเลขเครียดเด้อเลขเครียดเด้อแมนไฮบอแท้แท้เรามีเลขยังอีกเลขแมงวันเลขแมงวันเลขยังเลขอึง อย่าลืมของบนมันเด้อเอามาบนหนเด้อขอบใจขอบใจโดดจุดมาพี่ก้อนมาพี่ก้อนแกเลียกับแกเรียกแกรักยังรักเก่าเด้อเฮ้ยดยดยดย ทองเอ้ <funz iona> มเยมาแล้ว่มาแล้วยาหู้พองเอ้ยซอยพอนี <im BLANK> ่เด้อลูก มึงตายเลขที่เข้าบ๊แมนเลขที่ออกหมายเลขออเลข,ขีกระเดือนเด้อ มืัอนี goodbye, ้ละครสั้นของฮอลก็จบไปแล้วฝากติดตามเพจใหม่ของฮอลเดะฝากกดไลค์กดแชร์